สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่พี่เพชรมีสมาชิกมาอีกแล้ว สมาชิกใหม่ ให้เห็นตะขานี่ อันนั้นก็ เห็นตะขาคือกัน เป็นสมาชิกใหม่เด้อ นี่เรามาดูเต็มๆเพื่อนคือหยังแทนแทนแทน นี่เพื่อนคือเป็ดเพราะร้านเราเป็นร้านEเป็ด นี่เพื่อนก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้เด้อ เอาไว้ ส่องสวน โซลาร์เซลล์ตอนกลางคืนประหยัดไฟ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นกระต่ายน้อย ส่องกล้องทางไกลเป็นไฟโซลาร์เซลล์เด้อนี่เห็นปะเดี๋ยวพี่เพชรเอาตากแดดไว้ก่อนผึ่งไว้ เพราะว่า เวลากลางคืนเพื่อนจะได้สว่าง นี่เห็นไหม เป็ดเราก็มีกระต่ายเราก็มีเด้อ เพราะพี่เพชรเปิดปีกระต่ายก็เลยซื้อกระต่ายมาหนึ่งตัว นี่ อันนี้ก็รอบบ่าย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีมช่างพ่อเพื่อนทำ อะไรได้มั่งนี่กำลังทำ พี่ปุ้ยกำลังทาสี นี่เด้อเชิงชาย นี่เมื่อกี้ก็มาเลือกสี นู่น กำลังทาสีเชิงชายอยู่ งามบ่วะ มันจืดไปบ่
หรือมักสีนี่
เอา มันคือในบักขามขวนี่ไหม นี่ตอนนี้ โอ้ในบักขามในบักขามเง่าในบักขามนะ อันนี้พี่จวบก็เก็บงานสีเรื่อง เก็บเหล็กงานเหล็ก ทาสีเหล็กอยู่ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ สีเชิงชายด้วยนี่นี่ วันนี้เรามีใครมา นี่สวัสดีหรือยัง
สวัสดีแม่การ์ตูน
สวัสดี FC กันเร็ว
สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าโอ้สบายก็นักมวยจ้ะ เป็นนักมวยเตี่ย โรงเรียนปิดเทอมเลยเด้อ มาเที่ยวหาไทอุดรแล้วก็พี่นัท นี่ ส่วนด้านนี้ก็ พี่เบล ก็กำลัง ยิ่งโต๊ะเนาะ
ครับ
โต๊ะนางไอ้โต๊ะสำหรับไป รับประทานอาหาร เอายิ่งคือถอนออก
ครับมันบ่เต็มครับ
นี่ ยิ่งเขายิ่งออก
เสียมาห้องมีแนวห้องมันสิเรียงครับ
เดี๋ยวมันจะเดี่ยง
ครับ
เดี่ยงกับเดิงกันเดียวกันปะ
ครับ
<laughs> ไปต่อกันเลยเดี๋ยวเราไปดู ความคืบหน้าล่าสุดเด้อ นี่ตอน บ่าย 2 โมงกว่าเกือบ3 โมงแล้ว เส่วนด้านนี้ก็จะเป็น นี่เป็นอันงอๆตะนองเห็นมาเนี่ย นี่มีอยู่สองอันเด้อ นี่เราจะมาใส่ตรงนี้ พ่อเพิ่งจะแต้มใส่เสามุมนี้นี่ ให้ยืดออกมาอย่างนี้นี่เห็นปะ ยืดออกมาฝั่งนี้ แล้วก็แต้มฝั่งนี้ ในซุ้มหลังที่สองเด้อแต้มให้มันยืดออกมาประมาณนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ ถามว่า แต้มไม่ยื่นออกมาทำไม นู่น ตอบโจทย์อยู่นู่น นั่นคือเปลของเรานั่นเองในแต่ละซุ้มเราจะมีเปล ไว้ตรงเหลี่ยมนี้เด้อ นี่เอาไว้ตรง มุมนี้นี่ ตรงนี้ก็เป็นนั่งทานอาหาร แล้วก็หย่อนขาพักผ่อนตามอัธยาศัยนี่ ตรงนี้ก็นี่ก็จะเป็นเปลสำหรับเอนหลัง เวลา ผ่อนคลาย จะได้นอนเอนเปลเอนหลังนี่ รับรองไม่หล่นเพราะว่าเรามี มาตรการอย่างดีว่า ไม่มีทางหล่น ต่อให้น้ำหนักเยอะก็ไม่หล่น นี่เห็นไหม อันนี้คือเหล็กเนอะเหล็กที่จะขึ้นคอเสาเนี่ยสองทาง โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรและเด็กๆแล้วเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วบ๊ายบาย